สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ YouTube Channel นายโจนะครับ วันนี้นะครับเราจะเตรียมตัวออกเดินทางไปน้ำตกภูจองนายอย น้ำตกห้วยหลวงนะครับผม ซึ่งนะครับผมไม่ได้ไปมาประมาณ 2 ปีแล้ว และปีนี้เราจะเดินทางไปนะครับ นี่ ใช้รถยนต์โดยโชเฟอร์พี่บัตรนะครับสวัสดีครับ โอเคเดี๋ยวเราจะออกเดินทางกันนะครับผม ตอนนี้ก็ เวลา ประมาณ 8 โมงนะครับผม ไม่รู้ว่าจะถึง น้ำตกห้วยหลวง กี่โมงนั่นเองครับเพราะว่าเราไม่ได้ขับรถเร็วนะครับผมไปแบบธรรมชาติธรรมดาธรรมดาแล้วก็นี่ผมเตรียมไม้เท้าไปด้วยทุกคน <laughs> ก็คือตัดเอาไม้ไผ่เป็นไม้เท้าเวลาขึ้นลงนะครับผมไม่รู้ว่าทริปนี้จะขึ้นลงได้หรือเปล่านะเราจะออกเดินทางไปรอน้องแววกันดีกว่า โอเคทุกคนออกเดินทางกันครับ
ถึงแล้วกลับลง
<laughs> ถึงกันเหรอ <laughs> เอ้าถึงแล้วปังๆคุณ
กับนิด
ก็ได้กับจีมา
ซื้อ
ไปเที่ยว
ซื้อบางหันได้ไปซื้อของใหม่พอ
ไปเที่ยวน้ำตกค่ะบางฟังชอบไหมคะ
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวออกเดินทางครับผม
แต่ว่า
จากตัวเมืองจังหวัดอุบลราชธานีไปที่น้ำตกห้วยหลวงก็ระยะทาง 127 กิโลเมตร ใช้เวลาการเดินทาง 2 ชั่วโมง 32 นาทีนะครับ ผมใช้ถนนหมายเลข 4029 นะครับในการเดินทางเราจะเดินทางไป ที่อำเภอนาจรวย จังหวัดอุบลราชธานี เพื่อจะไปดูน้ำตกอันซีนสวยงามประการตา ตอนนี้น้ำก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นหน้าฝนด้วย สวยมากๆเลยครับผม ถ้าเกิดเราไปเดือนกันยาตุลานี้รับรองว่าน้ำสวยมากนะครับผม เดี๋ยวลองดูนะครับคลิปนี้จะสวยขนาดไหน จะเป็นอย่างไรก็ติดตามดูนะครับผม นี่น้องปังปังชอบ ตอนไปนะครับบรรยากาศสองข้างทางก้อนเมฆสวยมากเลยครับผมแล้วก็บรรยากาศต้นไม้สีเขียวชอุ่มมากเลยเพราะว่าฝนดีฝนตกนะครับผมทำให้ต้นไม้บรรยากาศข้างทางดูแล้วแบบชื่นอกชื่นใจมากครับในการขับขี่รถยนต์หรือว่าจะไปมอเตอร์ไซค์อะไรเนี่ยครับผมทางดีมากอากาศสดชื่นมากครับผมนี่ ว้าวสวยสุดๆเลย ก็ตอนนี้ <laughs> แวะซื้อยาดมก่อนก่อนลงผาหลวงเรามาจอดแวะซื้อยาดมก่อนนะทุกคน เอาไปดม
ไงยาดม
ที่ CJ มอ ไม่ได้นะครับทุกคนเราต้องหาไอเทมเพื่ออัปเกรดด้วยเวลาเดินขึ้นเดินลงอาจจะได้แบบหายใจสะดวกสบายในการ ซื้อยาดมไปดมก่อนนะทุกคนเพราะว่าทางมันตั้งบันได 273 ขั้นนะทุกคน มันต้องใช้แบบระยะเวลาในการเดินทางเหนื่อยบ้างพักบ้าง เราต้องเวลาพักดมยาดมอะไรบ้างต้องซื้อแบบไปเตรียมไว้ก่อนดีกว่าตอนใช้แล้วไม่มีนะทุกคน <laughs> ไหนไหนที่ได้อะไร นี่เหรอ มันเป็นสูตรซองเลยเนี่ยสมุนไพร
ไม่สิอะไรก็ได้มันหอมมากเลยอะดมแล้วก็หาย
เหรอ อ้าวทำไมไม่ได้กินนะ <laughs> ยังไม่ได้แกะซอง <laughs> ก็ตลกไปเรื่อย แม่ผมก็เล่นมุกฝืดไปเรื่อยอยู่เลยนะทุกคนนะ โอเค หลังจากนี้นะครับเราก็จะออกเดินทางกันต่อเลยนะครับผม ที่เราเริ่มเดินทางออกนะครับ ก็จะสังเกตได้เห็นได้ชัดเลยครับว่ามีเมฆนะครับกำลังมาเยอะแยะมากมายทำให้การเดินทางไม่ร้อนเลยนะครับผมก็บรรยากาศรถบรรยากาศอะไรก็ไม่ร้อนนะครับ เพราะว่าเมฆเยอะมากครับผม ถือว่าบรรยากาศดีมากๆเลยครับผมไปถูกจังหวะเลย สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เดินทางมาถึงแล้วนะครับ ผมตก ห้วยหลวง ภูจองนายอยในรอบ2 ปี ตอนนี้โอ้ดีใจเหรอวะ โอ้ฟังดีใจแล้ว
นั่นไงตาบัดก็จะไปจอดตรงนั้นก็ได้ถ้าดูร่างกินข้าวนั่นไงตรงไปโน่น
เย้ ตรงไปเลยแบบ โอเคทุกคนเดินทางมาถึงแล้วครับผมแล้วลงก่อนนะ อึ๊บ กระเป๋าเราเอาไว้บนนี้นะไม่เอาไปด้วย ก็จะมีที่นั่งให้เรากินข้าวเนาะ ไหนพี่ก้อยได้อะไรมากินบ้าง ปิ้งไก่ใช่ไหม
ปิ้งไก่
อ๋อติบข้าวก็มีนะติบข้าว
ไก่ทอด ไอ้วัดกับหนึ่งมากเหมือนกัน
โอเค ทำไมไม่ใส่รองเท้าเดินเองเลย มาใส่รองเท้าให้ ณเวลานี้นะครับมาถึงก็ประมาณเวลาเที่ยงนะครับผมก็เลยหิวข้าวมากเลยต่างคนต่างหิวก็ต่างคนต่างโซยเลยมีทั้งส้มตำมีทั้งไก่ย่างไก่ทอดเยอะแยะมากมายครับผมหลังจากกินเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราก็จะออกเดินทางกันต่อนะครับผมมุ่งหน้าลงไปบันได273ขั้นนะครับผมกับน้ำตกห้วยหลวงนาจะรวยนะครับผมจะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยครับผมโอเคครับทุกคนตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางลงแล้วครับผม ว้าวน้ำตกสวยมากครับทุกคน
ใช่ถ้าไปนั่งตรงนั้นน่าจะสวย ตรงนั้นมันมีหินครับตรงนู้นตรงล่าง
โอ้ตรงนั้นสวยมากเลยนะตรงนู้น แค่จุดเริ่มต้นนะครับก็ทำให้ผมใจฟูมากเลยนะครับเพราะว่ามันสวยมากๆเลยดูน้ำดิทุกคนน้ำไหลสวยงามมาก ถ้าเกิดเราคิดดูถ้าเกิดลงไปด้านล่างได้จะสวยขนาดไหนนะครับผมทริปนี้ผมเลยว่าจะตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเลยก็คือจะเดินลงยังไงก็ต้องลงเดินขึ้นจะเหนื่อยแค่ไหนก็ต้องขึ้น <laughs> แล้วทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปเดินลงไปพร้อมกันเลยนะครับผม
ไปยิ้มหวานเลยค่ะ
ทางลง273ขั้น ทางลงด่านแรกนะครับ ถือว่าแคบมากแล้วก็ชันมากเลยนะครับผม แล้วก็ถนนนะครับ มันก็ทางบันไดอ่ะมันลื่นด้วยนะครับ มันมีตะไคร่น้ำแล้วก็มีน้ำไหลด้วย เพราะว่ามันเพิ่งฝนตกหยุดหมาดๆนะครับผม เราก็มาถึง เราต้องใช้การเดินทางแบบระมัดระวังกันด้วยนะครับผมในการเดินลง อย่างเช่นผมเนี่ยรองเท้ามันเขาเรียกอะไร ดอกยางมันหมดแล้วอ่ะทุกคนถ้าเกิดเดินไปแบบไม่ระวังนะ อาจจะทำให้เราหกล้มได้นะทุกคน มันจะลื่นได้นะครับ นี่ดูพี่บัตร แต่งตัวเหมือนกับแบบ <laughs> ฝรั่งเดินเที่ยวทุกคน แบกเป้แบกกระเป๋าอันใหญ่มากเลยนะทุกคนนะ <laughs> ดีนะครับทุกคน แต่ละฐานแต่ละด่านเหมือนแบบเป็นเกมเลยทุกคน แต่ละฐานแต่ละด่านเราเดินลงไปนะครับ มันก็จะมีแบบจุดนะครับ ให้เราแบบหยุดพักได้นะครับ อย่างเช่นจุดนี้พี่สาวผมก็ยืน action ถ่ายรูปกับฟินกับบรรยากาศดีๆนะครับผมกับน้ำตกห้วยหลวงน้ำตกนาจรวยนะทุกคน คือแบบสุดยอดมากครับผม นี่น้องปังปังก็ไม่ยอมให้ใครจับเลยนะครับทุกคน ไม่ค่อยอยากชอบให้ใครจับ <laughs> ก็คือแบบเดินลงเองอะไรเองทุกอย่างเลยเก่งมากๆเลยนะครับลูกสาวผม ก็หลังจากที่ยืนถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำการเดินลงไปต่อนั่นเองครับ ดูคุณยายกับหลานนะ พยายามแบบจับราวบันไดเพราะว่าพื้นมันลื่นทุกคนฝนตกแล้วก็มีตะไคร่น้ำด้วย ก็ค่อนข้างจะอันตรายนิดนึงก็พยายามแบบยายก็จับราวบันไดส่วน นักเดินทาง <laughs> พี่ชายผมกับพี่สาวแล้วก็ถ่ายรูป action ไปตลอดทางนะครับ เพราะว่าบรรยากาศดีมากวิวสวยเห็นไหมสังเกตด้านล่างนะครับทุกคนมันจะมีจุดให้เราพักอีกนะครับผมดีมากๆเลย ถ้าเกิดเราเดินขึ้นหรือเดินลงเหนื่อยปวดขาเราก็สามารถไปยืนพักตรงนั้นก็ได้นะครับผมก็คือบรรยากาศโคตรฟินนะดูเพื่อนๆเขียวชอุ่มเลย หลังจากที่เดินลงมาได้สักพักนะครับผมก็จะมีเหมือนน้ำย้อยเหมือนน้ำเป็นละอองฝนนะครับผมลงมาแต่จริงๆไม่ใช่ฝนนะทุกคนมันเป็นน้ำเหมือนแบบน้ำค้างน้ำตกมันไหลลงมาทุกคนนี่บรรยากาศดีมากๆเลยน้องปังๆกับคุณยายโคตรฟินเลย นี่ทุกคนดู ว้าว สวยมากใกล้จะถึงแล้วอีกประมาณ200 ขั้นนี่แหละมั้ง <laughs> คือมันลึกมากเลยก็มีแบบหลวงพ่อมาด้วยนะหลวงพ่อก็มาเที่ยวด้วยนะมีมา3องค์นะทุกคน ก็หลวงพ่อก็ค่อนข้างจะเหนื่อยหอบนะ ทางลงก็ค่อนข้างจะลื่นยิ่งแบบโดนน้ำฝนโดนอะไรมาอีกนี่มันลื่นมากๆเลยทุกคนก็เป็นกำลังให้ เราด้วยนะครับทุกคนกดไลค์กดติดตามด้วยนะคอมเมนต์มาพูดคุยด้วยนะครับผม แล้วในที่สุดนะครับทุกคนเวลาที่เรารอคอยก็มาถึงเราเดินทางมาถึงแล้วทุกคนน้ำตกห้วยหลวงเราลงมาจนถึงด้านล่างเลยทุกคนบรรยากาศดีเย็นสบายลมปะทะร่างกายมันเป็นลมจากแรงดันน้ำมันทุกคนมันทำให้ปะทะร่างกายทำให้เรามีความสุขมากๆเลยนะครับกับการเดินทางในทริปนี้นะครับผมแล้วก็ ดูสังเกตดูในน้ำมันทุกคน มันจะมีปลาด้วย ปลาตัวเล็กๆอะทุกคน เหมือนแบบเราเอาเท้าไปจุ่มลงใช่ไหม มันเหมือนแบบมัน มาตอดทุกคน <laughs> ภาษาบ้านผมเรียกตอดเนาะมันมาตอดจุดๆๆๆๆเหมือนแบบ มันสปาให้เราอะทุกคน สปาเท้าให้เรานี่ดูพี่บัตรก็กำลังจะเตรียมตัวแต่งตัวลงเล่นน้ำแล้วนะ ก็นะครับผมเราก็จะมาเล่นน้ำกันนะทุกคนนะ
โอเคทุกคนตอนนี้ก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับผมโคตรเหนื่อยเลย นี่ ว้าวน้ำตกสวยมากครับผม เด็กๆเล่นน้ำ แม่ฝนตกกับมีฝนตกอะไรนี่ ฝนตก
เหมือนท้องฟ้าเป็นใจอะทุกคนลงมาถึงปุ๊บไม่ทันไรฝนตกแล้วนะทุกคน <laughs> ก็คือทริปนี้บอกได้เลยว่าชุ่มฉ่ำมากเลยนะครับผมฝนตก จนแบบตกแรงมากจนทำให้แบบเราเล่นได้ประมาณแป๊บเดียวนะทุกคนก็เล่นได้ไม่นานน้องปังปังก็กำลังดีใจเลยฝนดันตกลงมาก่อนทุกคนก็คือ ต่างคนก็ต่างหาที่หลบฝนก่อนนะทุกคนเนาะตอนนี้ก็กำลังให้น้องแววกำลังเดินไปเอากระเป๋าไปไว้ในร่มก่อนนะทุกคน
ฝนตกฝนตกทุกคนต้องหาที่หลบร่มก่อน
ยายกับหลานก็ทุละทุเลมากเลยครับผมก็คือน้องปังปังไม่ยอมไปอยู่กับใครเลยนะครับนอกจากยายก็สงสารคุณยายมากเลยนะทุกคนใครจะอุ้มเขาก็ไม่ให้อุ้มนะเขาติดยายมากเลยนะแม่เขาเรียกก็เขาก็ไม่ยอมไปแล้วจับยายไว้แน่นเลยนะครับผมก็ฝนก็ดันมาตกอีกน้องปังปังกำลังเล่นสนุกเลยแต่ เฮ้ยก็ไปโทษฟ้าโทษฝนก็ไม่ได้นะครับทุกคนเรามาเที่ยวบรรยากาศนี้อะไรจะเกิดขึ้นมันก็เกิดขึ้นนะทุกคนตอนนี้เราก็พยายามหลบฝนกันก่อนแล้วก็คนที่มาท่องเที่ยวก็พยายามหลบฝนกันด้วยนะครับผมทีแรกครับผมเล็งไว้ว่าจะมาหลบตรงจุดก้อนหินตรงนั้นแต่ว่ามาช้าเกินไปครับก็โดนแบบสาวๆเขาแย่งไปหลบก่อนนะทุกคน แต่คนมาเที่ยวก็มีแต่คนแต่งตัวแบบน่ารักน่ารักมากเลยนะครับเพราะว่าเขามาถ่ายรูปทุกคนวิวสวยมาก
อ๋อสองคนนี้นี่เล่นน้ำนานจังเลยเว้ยนี่ หนาวไหมบัด หนาวไหม
คนมาถือมานี่
นี่ห้องใหม่ โอ้
พี่เขยก็อยากให้หลานนะครับมาเล่นน้ำก็บอกว่าให้มาเล่นตรงนี้มันก็ไม่เปียกเพราะว่ามันมีต้นไม้เงาบังฝนได้นะครับผมฝนก็ไม่ยอมหยุดละสักทีทำให้เราแบบลงมาแล้วเราก็เล่นเลยเปียกก็เปียกไปเลยนี่ดูพี่บัตร <laughs> พี่บัตรทำอะไรเนี่ย action นะแกเป็น creator มือหนึ่งนะครับผมของเมืองไทย ก็ตอนนี้นะครับฝนก็ตกหนักมากเลยนะครับดูสังเกตเลนส์กล้องผมนะทุกคน คือแบบมันตกแรงมากจริงๆนะทุกคนนี่น้องแววก็ถ่ายรูปถ่ายวิวถ่ายเวิลให้ผมมาทุกคนถ้าเกิดไม่เล่นตอนนี้แล้วเราจะไปเล่นตอนไหนใช่ไหมทุกคนฝนตกหนักมากเลยครับผมดูรอยยิ้มของแฟนผมก็ดีใจแล้วแหละทุกคนความสุขของเขาแหละ
นี่ละนี่ละ เปียกกระยาไปแล้วเลย
มาทั้งทีนะครับต้องจัดรูปคู่ซะหน่อยก็นานๆครั้งจะได้มาเที่ยวบรรยากาศดีๆแบบนี้เราก็ต้องเก็บรูปไว้เป็นที่ระลึกใช่ไหมล่ะครับทุกคนนี่ดูหน้าน้องแววก็คือแบบมีความสุขมากนี่มือกล้องก็ จัดแจงนะให้ยืนตรงนั้นยืนตรงนี้จับตรงนั้นจับตรงนี้นะครับทุกคนก็พยายามเอามือบังพุงแฟนมาด้วยนะว่าพุงมันออก <laughs> เดี๋ยวรูปออกมาไม่สวยไงทุกคน <laughs> ไหนไหมแต่ก็ว่ามือจับตรงนั้นจับตรงนี้จับท้องจับนะครับ <laughs> ก็คือแบบมีความสุขมากๆเลยนะครับทุกคนกับทริปนี้นะครับผม
สวยมากเลยน้ำตกเนี่ย น้ำโคตรเยอะ
มาแล้วครับทุกคนพระเอกของเราใส่แว่นดำมาเลย <laughs> มาดูทุกคนว่าจะทำอะไรทุกคน <laughs> นี่ action นะให้แฟนถ่ายรูปให้นะนี่ดูมีความสุขก็ดีแล้วครับผมกับพี่สายกับพี่สาวทุกคนนี่คุณยายกับน้องปังปังก็อดทนรอไม่ไหวครับไม่รู้ว่าฝนจะหยุดตกตอนไหนนั่นเองนะครับผมน้องปังก็อยากลงมานะครับผมคุณยายก็เลยเอาผ้านะครับมามัดผมไว้เพราะว่ากลัวหลานสาวนะครับเป็นหวัดเป็นไข้ไม่สบายนั่นเองนะครับผมนี่ ดูแล้วมีความสุขมากๆเลยครับกับทริปนี้นะครับเดี๋ยวถ่ายรูปคู่กันนะครับ ถ่ายรูปคู่กันหน่อยนะทุกคนเนาะ นี่ <laughs> ลุงบัตรก็บอกว่าให้ใส่แว่นตานั่นนี่ทุกคนนี่แบบนี้แบบนี้ ไม่เอา <laughs> ปังปังไม่ยอมนะปังไม่ยอมใส่นะทุกคน <laughs> นี่ ล่อหลานนะทุกคนล่อหลานมาให้หลานใส่แว่นตาจะได้ดูดี นี่
เอ้ย
เย่ก่อน
ยิ้มหวานด้วย ไปยิ้มหวานด้วยแงหน้าไปดูโน่นดูกระเป๋าเรากระเป๋าเราอยู่ไหน
ฟังดู ฟังดูกล้องกับป้า
ใครเอากระเป๋าเราไปแล้วน่ะ
ยิ้มหวานยิ้มหวาน นี่ถ่ายรูปก่อน ถ่ายไปให้ปังปังดู
ทุกคน ฝนตกด้วยนะ
บอกได้เลยครับผมทริปนี้บรรยากาศ number one มากนะครับผมหลังฝนตกนะครับผมมันจะมีหมอกบางๆด้วยนะครับผมตอนเราเดินขึ้นไป ขากลับนะทุกคนวิวสวยมากตอนนี้นะครับผมกำลังเดินไปณจุดแบบเหมือนน้ำไหลเป็นน้ำตกอีกชั้นหนึ่งอ่ะทุกคนเดี๋ยวจะพาเดินไปดูว่ามันสวยขนาดไหนนะครับแล้วก็มีแบบสาวๆนะครับเข้ามาถ่ายรูปกันเยอะแยะมากมายหลายคนเลยนะครับผม
เหมือนน้ำไหลนะครับทุกคน
จริงๆนะทุกคนไม่ได้อยากมาดูน้ำไหลน้ำเหลยอะไรหรอกทุกคนเดินมาดูสาว <laughs> ก็คือมีแต่คนน่ารักน่ารักไงทุกคนก็เลยเดินมาดูหน่อยว่าเขาทำอะไรกันก็คือบรรยากาศดีมากวิวก็สวย สาวก็เยอะนี่ดูเลยทุกคนโคตรสวยเลย แล้วก็โคตรสวยเนี่ยหมายถึงว่าน้ำตกก็ทุกคนดูน้ำตกเนี่ยฝั่งซ้ายมือผมเนี่ยสวยมากเลยนะครับผมแล้วก็มีคนมายืน action ถ่ายรูปกันเยอะแยะมากมาย นี่โห โคตรฮิวใจอ่ะทุกคน ธรรมชาติบำบัดมาก ว้าว
ทุกคนฝนตกหนักมากเลยครับตอนนี้ เปียกม่อนยอดเลยน้องปังปังไม่ยอมขึ้นเลยอะ ตอนนี้ฝนตกหนักมากผมเปียกหมดเลย นี่ทุกคนหลบภัยด้วย
ก็นะครับฝนมาหนักมากผมก็สงสารเจ้าตัวเล็กนะครับเจ้าตัวเล็กไม่ยอมขึ้นจากน้ำเลยนะครับผมอยากจะเล่นต่อจะพูดยังไงก็ดึงดันว่าจะเล่นต่อคุณแม่ก็เลยแบบล่อบอกว่าไปจับปูด้านบนกันดีกว่านะเจ้าตัวเล็กถึงยอมเดินมาด้วยคุณยายก็เป็นห่วงก็เดินตามหลานตัวเล็กมานะครับผมจะให้อุ้มก็ไม่ให้อุ้มนะทุกคนเดินเองอ่ะอยากเดินเองยายจับก็ไม่ค่อยอยากให้ยายจับเท่าไหร่ เก่งมากๆเลยเด็กคนนี้
นี่นายอยู่นู่นลูก
จับอีนะลูก เฮ้ยทุกคนเดินขึ้นมาถึงนี่แล้วทะเลหมอกสวยมาก จากจุดนี้มีหมอกด้วย ฝนตก
ก่อนเนาะ
โอ้ทุกคน ตรงนั้นมีหมอกด้วยอ่ะ ฝนหยุดตกกับหมอกขึ้นเลยสวยมากครับผม
หมอแบบเยอะเลยอ่ะ
ว้าว
ฟ้าร้อง
เป็นไงน้องปังไหนล่ะลูก เหนื่อยไหมลูก
เหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยไหม
สู้ๆค่ะ
หนูชอบไหม
เย่ทำไมเย่
เย่ โอ้ยขอรู้ตัวลูกวะเฮีย
ก็สงสารน้องปังปังมากเลยนะครับแต่ว่าใจสู้มากนี่พยายามเดินเอามือจับนะคนอุ้มก็ไม่ให้อุ้มนะทุกคนพยายามเดินเองแบบใจสู้มากเลยก็มีพี่ๆเขาให้กำลังใจนะว่าน้องเก่งมากนะครับทุกคน
<laughs> ตัวเล็กสู้ขนาดวะ
ขาไม่สั่นเลย
<laughs>
เดี๋ยวจะขึ้นไปแล้วเราไปดู
พี่เขาก็ได้แซวน้องปังปังว่าโอ้เก่งจังเลยขาไม่สั่นเลยนะตัวแค่นี้ดูทุกคนดูพยายามตะเกียกตะกายขึ้นนะ คุณแม่เพิ่นก็พยายามจะจับนะแต่ไม่ให้จับนะทุกคนพยายามขึ้นเอาเองนะ <laughs> สุดยอดมากเลยครับผมใจแกร่งตั้งแต่เด็กขนาดนี้
ในที่สุดปังปังก็เดินทางมาถึง รถของเราแล้ว
พอเดินขึ้นมาถึงนะครับไม่สักครู่ไม่ทันไรก็ฝนตกหนักอีกแล้วนะครับทุกคน
มาแล้วครับนักเดินทางสำรวจมาแล้วครับผมทรงคือมากเลยกระเป๋าเป้ใหญ่มาก มาแล้ว โอ้ เป็นไงครับ สบายเย็นสบายใช่ไหมพี่ก้อยโคตรเย็นสบายเลย
ก็เย็นสบายเลย
โอเคครับทุกคนก็วันนี้มา น้ำตกห้วยหลวงภูจองนายอยนะครับผมทริปนี้ก็สนุกมากเลยครับผม เฮ้ยแต่ฝนตกทั้งคลิปเลย ตั้งแต่ลงไปถึงฝนก็ตกเลยนะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะกลับบ้านแล้วหากใครชอบก็อย่าลืม หากใครเป็นกำลังใจผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องนายโจ้นะครับผมไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับตอนนี้น้องปังก็สลบแล้วนะทุกคนมาดู เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ